ที่ช่อง 3 ของเรานะคะเป็นลองกองช่วยพี่น้องเกษตรกรที่จังหวัดชายแดนใต้ ปีนี้เนี่ยมีมา 4 จังหวัด
ครับ
นะคะ มียะลา มีสงขลา ปัตตานี แล้วก็นราธิวาสคำถามก็คือพอมาถึงแล้วเนี่ยไปซื้อจังหวัดไหนดี
อืม นั่นสิครับ
จังหวัดไหนหวาน จังหวัดไหนอร่อย ได้รับการชี้แจงนะคะว่าคือความหวานความอร่อยเนี่ยของทุกจังหวัดเนี่ยจะใกล้เคียงกัน
อ๋อ
นะคะ เพราะว่าปลูกในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศใกล้กันฝนตกในปริมาณใกล้เคียงกัน
ครับ
ละติจูดเดียวกัน เป็นดินเดียวกัน เพราะฉะนั้นความหวานเนี่ยไม่แตกต่าง
อืม
แต่ว่าก็จะมีจุดขายของบางจังหวัด
อืม
อย่างนราธิวาสเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นต้นกำเนิดของลองกองพันธุ์ตันหยงมัด
อาใช่
ที่ขึ้นชื่อ หรือจังหวัดปัตตานีเขาบอกว่าลองกองของปัตตานีเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ใช้น้ำฝนธรรมดาเป็นน้ำจากน้ำตกทรายขาว
ครับ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่หมวย
น้ำจากน้ำตกทรายขาวเนี่ยแหละมีผลต่อความหวาน
<chuckles> อ๋อเหรอเออ
นะคะ คือ ทั้ง 4 จังหวัดเนี่ยค่ะแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ คือพอแกะเนื้อลองกองออกมาเนี่ยได้เนื้อที่แห้งใส
อืม
หอมหวาน แล้วปีนี้ผลผลิตค่อนข้างดีด้วยนะคะ เพราะว่านักวิชาการเนี่ยเข้าไปช่วยรัฐบาลส่งเสริม ก็ทำให้มีการตัดแต่งช่อได้ผลผลิตระดับพรีเมียมอย่างแบบนี้นะคะ
อันนี้คือจังหวัดไหนฮะ
นี่จากนราธิวาส
นราธิวาสตันหยงมัดอืม
ค่ะ ตันหยงมัดค่ะ แต่ว่าทุกจังหวัดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นเกรดเหมือนกันก็คือ A B C
ครับ
อย่างลูกใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะแล้วก็ช่อขนาดนี้เนี่ยประมาณ
ครับ
7 ขีด ก็จะเป็นเกรด A 70 บาท
อืม
กิโลกรัมละนะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าไม่ชอบใหญ่มากชอบเล็กลงมาหน่อยนะคะ
ตอนนี้พี่หมวยเอามาทุกเกรดเลยเหรอ <chuckles>
มาทุกเกรดเลยค่ะ
อืม
นี่เป็นเกรด B นะคะก็ช่อหนึ่งประมาณ
ครับ
3 ขีดถึง 5 ขีด ราคาอยู่ที่
อืม
60 บาท
ครับ
หรือว่าชอบแบบเกรด C นะคะ เกรด C เนี่ยค่ะก็ต่ำกว่า 5 ขีด
ครับ
ช่อหนึ่งช่อเล็กหน่อยนะคะ กิโลกรัมละ 40 บาทอ่ะ 50 บาทค่ะ
อ๋อ 50 บาทนะครับ
50 บาท ส่วนถ้าเป็นแบบร่วงๆหน่อย แต่ก็ยังหวานอยู่นะ
ครับ
40 บาท
ผมจะขอชิมได้ไหมครับคือรอให้พี่หมวยชวนไม่ชวนสักทีนะฮะ <laughs>
ได้เลยค่ะ ไม่ช่วย <laughs> ไม่ช่วยชิมได้เลย ลองแกะดูค่ะ
ได้ไหมฮะสักหน่อยนะฮะผมเลือกอันที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยฮะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ เกรด A
อืม อันนี้คือพี่หมวยไปมาเมื่อเช้านี้นะฮะคุณผู้ชม
ไปมาเมื่อเช้าค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะ มาทดลองซื้อมาชิมมาที่อาคารมาลีนนท์นะฮะ
ค่ะ อาคารมาลีนนท์มาได้ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเลยนะคะ ยังมีอีก 2 วันค่ะขายไปจนถึงวันพฤหัสบดี
อืม
รีบมาหน่อย
ผมชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับ
ค่ะ
ลูกใหญ่มากเลยนะครับ
ลูกใหญ่เนื้อแห้ง หอม
อื้อฮือ สัมผัสได้ถึงน้ำจากน้ำตกอะไรนะ
ของถ้าเป็นนราธิวาสนี่มีน้ำตกซิโป
น้ำตกซิโป
เป็นจุดเริ่มต้นของตันหยงมัดเลยในบริเวณนี้
อื ม เฮ้ยอร่อยอร่อยหวานจริงๆอร่อยมากครับ
อร่อยมากนะคะ คือเกษตรกรบอกว่าดีใจมากเลยนะคะ คือเปิดแผงมาเนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้ว
อ้าวเหรอฮะ
เสียงตอบรับดีมากนะคะ
อื ม
ก็ลองฟังเสียงของเกษตรกรหน่อยค่ะ ว่าดีใจขนาดไหน
ครับ
ในฐานะที่เป็นเกษตรกร อยากจะพูดอะไรถึงผู้ที่มาให้การสนับสนุนบ้างคะ
ก็จะขอบพระคุณมากค่ะ ที่สนับสนุนโครงการนี้ทำให้ชาวใต้เนี่ย มีกำลังใจในการคัดสรรสิ่งดีๆ มาสู่กรุงเทพแล้วก็ทั่วจังหวัด ดีใจค่ะ ดีใจมาก ดีใจแทนเกษตรกรชาวใต้ค่ะ ก็คือว่าของเรานี่ผลผลิตออกยากมาก เพราะว่าต้องผ่านอะไรมากมายที่กว่าจะมาถึงกรุงเทพได้ แต่พอถึงที่กรุงเทพแล้วก็คือชาวกรุงเทพนี่ก็คือต้อนรับได้ดีมากก็คือเกรดเอ็มหมดภายในหนึ่งชั่วโมงหมดแล้วอะค่ะ
1 ชั่วโมงหมดเลย
1 ชั่วโมงหมดสำหรับเกรด A
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าเกรดอื่นก็ยังมีนะคะ เกษตรกรบางคนบอกว่าถ้าจะให้หวานเนี่ยต้องเป็นเกรด C
อ๋อ
แล้วแต่นะคะค่ะนี่เป็นภาพสดนะคะณขณะนี้เลยค่ะ
ครับ
ก็ยังคงมาได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
มีข้อมูลด้วยนะคะ คือมาช่วยกันอุดหนุนค่ะ เพราะว่าเกษตรกรจะได้มีกำลังใจ คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าปล่อยให้เกษตรกรปลูกเองก็จะเป็นช่อเล็กๆแต่พอนักวิชาการเข้าไปรัฐบาลสนับสนุนเนี่ยเขาบอกว่ามีกำลังใจตัดแต่งให้เป็นช่อใหญ่
ครับ อืม
เกรด A ระดับพรีเมียมแบบนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยราคาขายอยู่ที่ถ้าเกิดทั่วๆไปนะคะเขาบอกว่ากิโลกรัมละ 5-6 บาทเอง
อ๋อ
สูงสุดไม่เกิน 20 บาท
อื้อฮือ
แต่พอรัฐบาลช่วยประชาชนสนับสนุนเนี่ยขายได้แบบนี้ 70 บาท
อืม
มีกำลังใจมากค่ะต้องฟังเสียงของบุคคลสำคัญนะคะ
ครับ
ที่สนับสนุนเกษตรกรผู้ซื้อค่ะเชิญค่ะ
ของเยอะเนาะแล้วก็คนก็เยอะด้วยค่ะ ของดีทั้งนั้นเลย คือเป็นคนกินลองกองเป็นอาชีพนะ ดูปุ๊บเฮ้ยแห้งอ่ะ แล้วก็คุณภาพโอเคเลยค่ะ
เห็นโฆษณาโทรทัศน์เลยเจาะจงนั่งรถมาซื้อเลย
ค่ะ ชิมแล้วหวานอร่อยแค่ไหน
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยมาก
อยากซื้อเยอะแต่มาหิ้วไม่ไหว
อื้อฮือ
หลายคนเนี่ยตั้งใจเฝ้ารอเลยทุกปีต้องมานะคะ ถือว่าเป็นขาประจำของลองกองสนับสนุนชาวใต้
คือชาวอาคารมาลีนนท์ก็เป็นขาประจำเราก็เฝ้ารอเหมือนกันนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะกินฟรีตรงนี้ก่อนของพี่หมวยแล้วเดี๋ยวลงไปซื้อเพิ่มเติมนะครับครบถ้วนแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ครบถ้วนค่ะ
เอาละครับเราจะพักกันสักครู่ขออนุญาตไปกินลองกองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้เปิด